Pick a legendary or mythic fruit from a Reality Sapling เพื่อนๆจะต้องไปเก็บผลของต้น Reality Sapling ในระดับ Legendary หรือ Mythic ก็ได้ มีที่ไหนเยอะที่สุดที่เราจะเก็บได้ 1 ก็ต้นของเราเองนะคะ 2 ที่เมือง Reality Fall หรือว่าที่อื่นๆที่มีคนนิยมไปปลูกไว้ ถ้าเป็นต้นของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นต้นแบบที่เราปลูกไว้เอง มันจะอยู่จุดเดิมตลอดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้นไม้โดนทำลายไปนะคะ หรือว่าไม่ต้องการจะไปที่เดิม เราสามารถไปตี Reality Pot เพื่อเก็บเมล็ดมาได้ ทรายลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะคะว่าของทรายเนี่ยต้นมันอยู่ที่ไหนก็เลยมาตีที่นี่นะคะ นี่นะคะ Reality Roots ตรงนี้เพื่อที่จะมาเก็บ Reality Seed พอเก็บได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ไปหาที่โล่งๆนะคะ ที่สามารถปลูกได้ มันจะมีบางพื้นที่อย่างเช่นถนนเนี่ยที่เราไม่สามารถจะไปปลูกมันได้นะ ระดับของลูก Reality Sapling เนี่ยนะคะ มันจะมีตั้งแต่เขียวฟ้า ม่วง ส้ม แล้วก็ทองของทรายนะคะ มันเป็นสีทองพอดี แล้วทรายก็ต้นของทรายมันอยู่แถว Shuffle Shrine ใช่ไหมคะ ทรายไม่ได้ไปตรงนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกไป ไปเก็บเมล็ดมา แล้วก็มาปลูกใหม่ได้ พอทรายปาไปที่พื้นแล้วปลูกใหม่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นระดับ Mythic พอดี เพราะว่า status ตรงเนี้ยมันบอกอยู่เลยว่ามันเป็น Mythic นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่สวยๆปลูกกันหน่อยดีกว่า ปลูกตรงเนินๆเอียงๆมันไม่ค่อยเท่นะ ถ้าของใครเป็น Mythic ใช่ไหมคะ ปาปุ๊บก็จะเห็นเลยว่าเป็น Mythic เพื่อนๆก็แค่ไปกดเก็บนะคะ Legendary ที่เป็นสีส้มเนี่ยสามารถเก็บจากต้นคนอื่นได้ แต่ถ้าเป็นระดับ Mythic จะต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นที่เป็นคนเก็บ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าพอทรายเก็บปุ๊บนะคะ ต้นมันก็หายไปแล้วก็จะมีปืนระดับ Mythic มา 1 อัน และถ้าเราปลูกใหม่นะคะ มันก็จะกลายเป็นหน่ออ่อนๆที่ไม่มีผลอะไรเลย ก็จะต้องรอจนกว่ามันจะค่อยๆโตนะ จะเห็นนะคะว่า status ตอนนี้กลายเป็นระดับ Uncommon หรือว่าสีเขียวแล้ว แล้วก็ next weeding ที่เราจะมาเก็บต้นหญ้าข้างๆเนี่ย ก็จะในอีก 15 ชั่วโมง ระหว่างนี้ก็สามารถเก็บเห็ดไปก่อนได้ค่ะ และอันนี้ก็เป็น location ของ Reality Pot นะคะ ที่เราสามารถไปทุบแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูกได้ มันมีค่อนข้างเยอะเลย เพื่อนๆอาจจะไปเก็บ เอ้ย อาจจะไปตีก่อนนะคะ แล้วก็เก็บเมล็ดไปปลูกในที่ที่มันห่างไกลคน ถ้าเกิดต้องการจะเก็บแบบเน้นชัวร์ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการทำแบบนั้นไปหาแถวพวก Reality Falls ก็ได้นะคะ มีคนไปปลูกเยอะ Rocky Rills ก็เยอะ ตามเมืองใหญ่ๆ จะมีคนไปปลูกไว้ตลอดเลยค่ะ ส่งกำลังใจในการทำคลิป Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนก็ได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับ Fortnite สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือว่าจะแชทไปหาเพจ Beauty and the Bed ใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวทรายจะไปช่วยตอบให้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ